เปนใครครับวันนี้ที่คุณหนุ่มมากับกันบอยเนี่ยมาที่ทมีจุดประสงค์อะไรท่านเรื่องอะไรก็จริงๆแล้ววันนี้นะครับก็เป้าประสงค์เลยที่มานะครับอันดับแรกก่อนเลยก็คือมีผู้เสียหายนะครับเป็นจนํานวนมากนะครับ mm hmm. เกี่ยวกับเรื่องราวของอธุรกิจที่ชื่อว่าดีไอคอนนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าหลายคนเองก็คงจะได้ติดตามข่าวไปแล้วนะครับทีนี้หลังจากที่มีข่าวออกไปเนี่ยผู้เสียหายก็เริ่มที่จะ,ะมีเพิ่มมากขึ้นนะครับแล้วก็ปรากฏว่า หลังจากนั้นเนี่ยมีการกระจายตัวเป็นวงกว้างขึ้นมานะครับอันดับแรกเลยคุณต้องเรียนแบบนี้ที่ที่อยากจะมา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 ตนนี้ก็คืออยากจะเอาผู้เสียหายเนี่ยครับมาร้องขอ,งของความเป็นธรรมในหมู่พวกเขานะครับนี้คือเป้าแรกก่อนนะฮะอันดับที่2ก็คือคุณบอยประกรณ์น,นะครับก็คือหลังจากที่ออกรายการไปแล้วเนี่ยคุณบอยเองก็ได้มีการแจ้งกับผมนะครับว่าต้องการแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับในการที่จะออกมาสัมภาษณ์กับพี่ๆสื่อน,นะครับเพราะว่าตั้งแต่มีเรื่องมีราวเนี่ยคุณบอยก็ยังไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ที่ไหนเลย นะครับรวมไปถึงคุณบอยเองที่มีการพูดนะครับว่าเดี๋ยวจะมีการรวบรวมผู้เสียหายในฝั่งคุณบอยก็คือให้มีการ DM มาหาทางฝั่งคุณบอยใน IG คุณบอยเองก็รวบรวมแล้วก็ส่งเข้ามานะฮะใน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 ไลน์ของผมนะครับว่ารวบรวมคุณบอยได้ประมาสัก40คนนะฮะก็มีกระจายกันอยู่ตามต่างจังหวัดบ้างหรือต่างานานาน,นะครับวันนี้ก็เลยอยากจะพาทั้งหมดเนี่ยมาพร้อมกันรวมกบคุณการจอมพลังก็มีคนเนี่ยไปร้องค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับก็เลยมาวันนี้ครับตรงนี้มีกระแสข่าว ค่อนข้างหนาวผมก็ผมก็ถือว่ามันเหมือนกับกลุ่มโทษนะฮะกลุ่มของคุณการจอมพลังคุณกัญชัยหรือบุคคลอื่นๆเนี่ยมีอดีตพิธีกรไม่ไพลาดทิ้งว่าเออ่โทษนะมีอดีตพิธีกรบอกว่าทุกคนคเนี่ยเอาคนไปฟอกในรายการการะแสเอาคนไปฟอกมาถึงแม่ข่ายเหรอครับใช่อ๋อก็จริงๆแล้วอ่ะก็ก็ก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะคิดได้นะครับแต่ในมุมผมเองผมมองว่าประเด็นของเราคือถ้าเปรียบเทียบง,ง่ายๆเลยนะครับ คุณจะเอาเศษขนมปังเนี่ยไปตกปลาใหญ่ผมถามามันได้ไหมครับมันไม่ได้เหรอฮะเพราะว่าปลาใหญ่มันไม่มองขนมปังครับสิ่งที่คุณจะต้องทําคืออะไรฮะคุณต้องเอาก้อนขนมปังที่ก้อนใหญ่นะฮะอย่างเช่นแม่ขายหรือบอสที่จะขึ้นไปถึงตัวที่เป็นบิ๊กบอสได้เพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้แปลกเลยครับถ้าเกิดว่าวันหนึ่งผนกระแสหรือใครก็ตามแต่จเจ้าแม่ขายมาพูดหลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยเอาเขามาฟอกตัวหรือเปล่าฟอกตัวแล้วไงครับคือฟอกตัวสุดท้ายถ้ากฎหมายไปถึงเขาก็ติดคุกอยู่ดีหรืออาจจะต้องมีีความผิดดอยู่ ะะแต่ที่แน่ๆสิ่งที่เราจะได้ก็คือเราจะได้คนที่เหนือเขาขึ้นไปอีกก็คือเป็นชั้นลำดับขึ้นไปมันไม่ใช่ว่าจะเอาแค่ประชาชนที่เป็นเหมือนกับหางล่างๆนะฮะแล้วสุดท้ายเอาไปนั่งเอาไปนั่งไล่เบี้ยไปถึงบิ๊กบอสมันไม่ถึงหรอกครับคุณต้องใช้คนที่อยู่ในระดับที่ขึ้นไปใกล้ๆถึงเขาอะฮะอันนี้คือเป้าประสงค์ครับมีกระแสะข่าวว่าในการที่เกิดขึ้นกับบริษัทแห่งนี้เนี่ยมีการแบบแฉเป็นขบวนการผมมาแฉเขาเนี่ยข้อที่จริงยังไงฮะหมายถึงผม ห,หลายลคนนะฮะที่เป็นอินฟูทั้งหลายหรืออะไรเง,<า>งี้ยอ๋อ<ช>ท,ท,ท,ที่ที่ท,ที่ทางคุณพอเขาได้มีการแชร์ออกมาว่าเ,เหมือนกับเป็นกระบวนการถึงหมาเ <ไ S 1> น่าก็ผมก็คงคงพูดอะไรไม่ได้แล้วครับก็คงคงต้องมันเป็นมันเป็น,ม,น,ปนมันเป็นสิทธิ์ที่หลายๆคนที่จะคิดได้หรือพึงที่จะพูดได้นะครับก็เข้าใจเข้าใจนะครับแต่ในมุมผมเองผมคงต้องเรียนว่าถ้าเกิดหมาเน่าเนี่ยมันทําให้สังคมเหม็นตลบอบวนถ้าเกิดต้องการให สื่อหรือไม่จำเป็นต้องผมแล้วฮะสื่อทุกๆสื่อที่อยู่ที่เนี่ยถ้าคุณต้องกินหมาเน่าแล้วสังคมมันดีขึ้นคุณจะกินไหมฮะผมว่าผมกินนะฮะเพราะอะไรสังคมมันได้ดีขึ้นไงฮะคุณจะปล่อยเอาไว้อย่างนี้เหรอครับจะอะไรก็แล้วแต่สุดท้ายผมมองว่าประชาชนก็ต้องมาก่อนผมจะแบบไปกินหมาเน่าไม่กินหมาเน่าทำไม่กระบวนการไม่กระบวนการผมว่าไม่ใช่เป้าประสงค์ผมหลักๆก็คือมันก็ต้องคิดถึงส่วนรวมไว้ก่อนแล้ะฮะจะให้กินของเน่าของไม่เน่าก็เดี๋ยวว่ากันอีกทีแต่ที่แน่คือประชาชนต้องได้ประโยชน์ครแมลเาาหืออนจจกกยะะไปรส มีการติดต่อไปที่มือือมั้ยครับหรืออยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมเอ่อก็เห็นข่าวนะครับก็พร้อมก็พร้อมนะครับซึ่งวันนี้ก็ได้มีการติดต่อติดต่อไปนะครับก็เดี๋ยวขอเวลาสักนิดหนึ่งว่าเขาพร้อมเมื่อไหร่นะฮะพร้อมเมื่อไหร่ก็ก็ก็ยินดีนะฮะที่จะมาพูดคุยมาชี้แจงเพราะอย่างที่บอกครับเราเองก็เป็นกระบอกเสียงนะครับคือเราไม่ได้ฟังแค่ในหมู่ผู้เสียหายคนที่ถูกกล่าวหาเราก็ยินดีที่จะฟังเหมือนกัน ขอถามคุณบอยได้ไหมครับวันนี้คุณบอยสุดประสงค์ที่จริงของคุณบอยเนี่ยคุณบอยมาทำอะไรทจริงวันนี้ผมมาผมมาด้วย3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คืออย่างที่ผมได้รับปากไว้ในรายการว่าผมยินดีนะครับที่จะมาพร้อมกับผู้เสียหายนะครับผมถ้าจะมาร้องเรียนมาแจ้งความนะครับก็อันนี้อย่างที่พี่หนุ่มได้บอกไปผมก็หลังจากรายการผมกมีการประกาศลงไปในอินสตาแกรมด้วยว่าถ้าเกิดว่ามีผู้เสียหายท่านไหนที่ เไม่กล้าออกมาหรือไม่รู้ว่าจะต้องเข้าไปเริ่มตรงไหนแจ้งตรงไหนเนี่ยก็สามารถดีมาได้ผมพร้อมประสานให้นะครับแล้วก็ประสานกับทางทีมพี่หนุ่มกับพี่กันนะครับพี่กันจอมพลังนะครับผมก็อันเนี้ยุณจะไดเอ่ยชือช่อกันกระตาสาวรอกันกันจอมพลังกันจอมพลังเอ่ยให้เต็มนะ <c oughs> อ,อ,อันเนี้ยคือถ้าสําหรับผมแล้วอ่ะผมผมถือว่าตัวผมเองอ่ะเป็นการประกาศจุดยืนที่ชัดเจนด้วยครับว่าผมพร้อมที่จะอยู่ฝั่งผู้เสียหายกับเต็มตัวนะครับผมตรงนี้ผมก็อีกส่วนหนึ่งผมรู้สึกว่า ผมอยากทําอะไรเพื有有่อเป็นการรับผิดชอบในส่วนที่ผมได้จะด้วยความไม่รู้เลยก็ตามเนี่ยแต่ว่าอย่างน้อยผมมีส่วนที่ทําให้เกิดความเดือดร้อนกับผู้เสียหายผมอยากรับผิดชอบตรงนี้ด้วยอยากรับผิดชอบที่ใหญ่วาาตรงนี้ได้ไหมครับว่าอยากรับผิดชอบอะไรก็คือเราว่าอยากรับผิดชอบรับผิดชอบในส่วนที่ว่าผมยังได้มีส่วนช่วยในการพาผู้เสียหายนะครับเป็นการเป็นตัวประสานในการพาผู้เสียหายมา มาเรียร้องเรียนมาแจ้งความไงเพราะบางคนนี่เขาไม่รู้จริงๆว่าเขาจะเริ่มตรงไหนนะครับผมแล้วก็จากที่เรียนเข้ามาเนี่ยก็มีหลายคนที่บอกว่าเออไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับประมาณนี้คุณบอยเป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยคุณบอยคิดว่าตัวคุณบอยเองก็เป็นผู้เสียหายในคดีไหมเออถ้าถามความเสียหายเนี่ยผมไม่ได้เสียหายเท่าผู้เสียหายที่เขาโดนจริงๆหรอกนะครับแต่ว่าสําหรับผมแล้วเนี่ยผมก็ถือว่าโดนใช้เป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะไปทําให้คนอื่นเสียหายต่อตรงเนี้ย อย่างที่เมื่อกี้ที่ถามว่าวันนี้ผมมาทําอะไรบ้างนะครับผมขออนุญาตตอบต่อเดือบมันจะมาถึงตรงนี้นะฮะก็ส่วนที่2เนี่ยวันนี้ผมจะมาให้ปากคำนะครับตามที่ผมได้บอกในรายการไว้นะครับว่าผมพร้อมยินดีเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบตามกฎหมายนะครับตรงนี้ก็ผิดว่าไปตามผิดนะครับตามกระบวนการได้เลยนะฮะวันนี้ผมก็มีกอกสารมาแล้วก็มาประสานเข้ามาแล้วว่าจะมาให้ปากคำนะครับผม ส่วนที่สวันนี้ผมจะมาลงบันทึกป,ประจําวัน,นครับในส่วนที่ผมได้มีการทำหนังสือ้วยสัญญานะครับกับทางบริษัทผู้สัญญาในรายการที่ผมโชว์ตัวนั้นนะครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือวันนี้ผมจะมาแจ้งความร้องทุกข์ด้วยนะครับผมอันนี้ออขอชี้แจงว่าในส่วนของผมเองเออผมรู้สึกว่าตัวเองก็ ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองอันนี้เฉพาะของตัวเองนะฮะอย่างที่ผมย้ำนะครับว่าความเสียหายของผมเนี่ยมันเทียบไม่ได้กับความเสียหายของผู้เสียหายนะครับแต่ผมต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองในจุดที่ว่าทางบริษัทเนี่ยมีการปกปิดข้อเท็จจริงแล้วก็ข้อมูลนะฮะเกี่ยวกับการทาธุรกิจนะครับผมไม่ได้บอกข้อมูลที่แท้จริงกับผมนะครับทาให้ผมเข้าใจผิดแล้วก็เกิดความเสียหายตรงนี้ขึ้นมาก็มังจะหมายความว่าคือหลอกและเอาความผชอบโกง เร่อเออรอาอันนี้เดี๋ยวขอคุยเดี๋ยวขอคุยกับทางทางทนายของผมอีกทีหนึ่งว่ามันจะเข้าจุดไหนนะครับแต่ว่าก็เดี๋ยวต้องปรึกษาทางตำรวจด้วยว่าผมแจ้งในข้อหาอะไรได้บ้างนะครับผมเบื้องต้นคุณทนายเขาแจ้งว่ายังไงบ้างล่ะครับเขาอาจะโดนข้อหาอะไบ้างเรื่องเรื่องของการปกปิดข้อมูลข้อเท็จจริงครับผมก็คือชอบโพนั่นครับปกปิดเป็นยังไงครับข่าวเก่าใช่ครับแล้วก็อีกอันนึงก็คือมีการใช้รูปของผมเนี่ยนะฮะไปใช้ในทางที่ผมไม่ได้รับอนุญาตไอ้ผมไม่ได้อนุญาตนะครับแล้วกกกก็ผมมมไ่รรรู้้้ดดววยยยนนะคคัับบใใาาาาีีทํหหเเิส ผู้เสียยหายแต่ว่าตรงนี้ผมขออนุญาตชี้แจงแลว้วก็ย้ำเลยนะครับว่าไอ้ส่วนที่ผมมาแจ้งความร้องทุกข์ตรงนี้นะครับรวมถึงการที่ผมพาผู้เสียหายมาวันนี้นะครับไม่ได้เป็นการที่ผมทําเพื่อลบล้างแล้วมันก็ไม่สามารถลบล้างได้ด้วยนะฮะสำหรับสิ่งที่ผมได้ทําไปแล้วนะครับแล้วมีส่วนจบด้วยความรู้หรือไม่รู้ก็ตามเนี่ยมีส่วนทาให้เกิดความเดือดร้อนผู้เสียหายนะครับตรงนี้คนละเรื่องกันคนละประเด็นกันย้ำชัดเจนว่าไม่สามารถลบล้างได้นะครับแสดงว่าจะเอาข้อหาระบบคอมพิวเตอร์ด้วยใช่ไหม อ,อันนี้เดี๋ยวขอปรึกษาเพิ่มนิดหนึ่งครับแล้วอตอนนี้ทกคนถึงถด้วยไหมคะว่าเขามีความประสงค์เดียวกันหรือเปล่าผมยืนยันเลยครับว่าผมไม่ได้คุยกับใครเลยครับทั<ม>้งทาง,ทางจากทางบริษัท The ไอคอนนะครับรวมถึงพีเซนเตอร์ทุกคนผมไม่ได้คุยกับใคร,ค,รคุณบอยครับตอนนี้คุณบอยจะมาร้องคุณตากล้องเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลงประจำวนันหรือการร้องคุกเนี่ย สาาร้างตัวผู้กระทำความผิดอย่างว่าใครเป็นผู้กระ,ะทำความผิดและทําให้คุณบอลได้ความผิดไทยเบื้องต้นเนี่ยจะแจ้งทางบริษัทก่อนนะครับผมแต่ว่าเดี๋ยวคงลงรายละเอียดตรงไปอีกนะครับว่าผมสามารถแจ้งใครได้บ้างแจ้งนี้แจ้งนิติบุคคลหรือแจ้งบุคคลอ่าตอนนี้แจ้งเป็นนิติบุคคลก่อนนะครับผมในสัญญาเนี่ยมีบอกตลอดมีบอกทุกครั้งเลยไหมคะว่าสคริปที่ต้องพูด เวลาที่จะไปโปรโมทเนี่ยครับจะเป็นอย่างไรบ้างใ,ในสัญญาไม่ได้ระบุถึงตัวสคริปต์นะครับผมแต่ว่าในสัญญาจะระบุในส่วนที่ว่าผมก็ต้องเวลาที่ผมไปทํางานเนี่ยต้องให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับในการทํางานนะครับ <c oughs> แล้วก็ด้วยความปกติของการทํางานในลักษณะนี้นะครับผมเป็นปกติอยู่แล้วที่การกระบวนการบนเวทีเนี่ยมันจะมีการเตรียมสคริปต์ไว้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติครับผมสิ่งที่เกิดขึ้นกับคุณบอยเนี่ยตัวเองคิดว่าคุณเี้นอกจากว่าเราเป็นเหยื่อได้ไหม หยื่อของเขาอ่ะผมถือว่าผมถูกหลอกเป็นเครื่องมือด้วยครับผมผมผมเอาจริงอย่างที่ผมบอกไว้ในรายการของี่หนตครับผมไม่กล้าเรียกตัวเองว่าเป็นเหยื่อนะครับแต่ว่าออผมกล้าบอกได้ว่าผม,มาถูกหลอกนะครับและถูกใช้เป็นเครื่องมือในการไปทําให้คนอื่นกลายเป็นเหยื่อครับการทางนานในบริษัทแห่งนี้เนี่ยสมมติสมมตินะผมสมมตินะผมไม่ได้กล่าวหาเขาสมมติว่าเขาอ่ะถ้าแต่สามคนขึ้นไปมีการแบ่งหน้าที่การทํางานกันอย่างชัดเจนมุมมองของคุณบอยคิดว่า เขาเนี่ยเหมือนเสมือนองค์กรอัยการมอัยการหนึ่งไหมความจริงผมอาจจะยังไม่ได้รู้เรื่องกฎหมายลึกขนาดนั้นนะครับอาจจะยังไม่กล้าลงรายละเอียดไปขนาดนั้นครับเงินค่าจ้างที่เรนดีซื้อือแต่งสัญญาเออเงินค่าจ้างนะครับยังไม่ได้มีการคืนไปนะครับอย่างที่ผมบอกไปผมมีการทาหนังสือแสดงความเจตจำนงเพื่อยกเลิกสัญญาและคืนค่าจ้างนะครับแต่ตรงนั้นเนี่ยก็ต้องรอการติดต่อกลับมาแต่ว่าความเจตจำนงของเราคืนค่าจ้างต่าไปนะครับค่า เขาจับประสานเข้ามาให้เราคืนมาไหร่เราก็ยินดีครับโอเคจำฉัครับครับแล้วรับการมีทุกอย่าไหมครับครับือี้ครับก็วันนี้เนี่ยมาประมาณ40บคนนะครับนะมีหลายด้านครับมีทางผลกระแสนะครับมีจากคุณบอยปรกนะครับแล้วก็ลองมาที่ผมเองนะครับมีหลายคนก็อยากชี้แจงในมุมที่คล้ายๆกับคุณบอยประกันนะว่าตัวเขาเองเนี่ยจริงๆเนี่ยขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะแต่มีการเอาภาพหรือว่าเอาคลิปเข้าไปเนี่ยว่าเขาเป็นผู้ที่สําเร็จแล้ว นะแล้วเขาเนี่ยเป็นเป็นคนพิการะนะครับเขาก็อยากจะแก้ขา่าวเพราะกลัวว่าจะมีคนพิการคนอื่นๆเห็นคลิปนี้แล้วเข้าไปอยู่ในวงจรน,นี้เพราะคิดว่าเขาสําเร็จทั้งๆทงี่จริง,รง,รงๆแล้วเขาขายไม่ได้เลยแม้แต่กล่องเดียวนะครับนะก็ยังมีอีกหลายคนนะครับเรื่องอย่างอีกเยอะเลยแต่เดี๋ยวพาวันนี้วันนี้เยอะรวมๆเป็นร้อยนะครับนะก็ต้องขอขอบคุณอย่างแรกขอบคุณทางท่านจิรพัพูดีเดชนะครับท่านผู้บัญชาการสอบสวนกลางนะครับทางที่หนุ่มกัญชัยเป็นผู้ประสานไปนะท่านก็ยินดีจะรับเรื่องวันนี้ เข้าส่วนไหนดําเนินการส่วนนั้นเข้าคดีไหนดําเนินคดีนั้นนะครับก็เดี๋ยววันนี้นะก็เดี๋ยวจะสอบแล้วก็เอาข้อมูลเลยนะครับก็อ,กอีกอันหนึ่งนะฮะที่ที่อยากที่อยากจะแจ้งนะครับอ,อ,อยากให้คนที่เสียหายจริงๆนะฮะอุ่นใจนะครับแล้วก็สบายใจได้บางคนเนี่ยกังวลใจเพราะมันมีคําขู่มาว่าระวังจะโดนฟ้องกลับคือผมอยากให้คุณเนี่ยรักษาสิทธิ์ของคุณนะครับถ้าคุณคิดว่าป็นผู้เสียหายจริงๆ,ๆคุณสามารถไปแจ้งความได้ ถ้าเกิดว่าอยู่ต่างจังหวัดไม่จําเป็นต้องมาที่กรุงเทพนะครับคุณไปแจ้งความที่สพได้เลยนะครับแล้วคุณก็สามารถบอกได้เลยว่าคุณมาแจ้งความในเรื่องนี้นะครับเพราะว่าทางท่านพบตรเองเนี่ยท่านบอกกันนะครับว่ายังไงสพทุกๆที่เนี่ยนะฮะต้องรับแจ้งความนะครับถ้าไม่รับคุณโดนหนึ่งห้าเจ็นะฮะอันนี้ฝากถึงสพทุกๆสอสอด้วยนะครับว่าไม่ใช่ว่าผู้เสียหายไปไปแจ้งปุ๊บแล้วก็ไม่รับเขาบอกไม่รู้เรื่องต้องไปแจ้งที่กรุงเทพอันนี้ไม่ได้นะครับคือมันเป็นมันเป็นนโยบายนะครับก่อนหน้านี้มันมีข้อม เสริมใป็นส่วนของพี่หนุ่มน,นิดนึงว่าเรื่องที่ว่าไม่มีคนกล้าวมาแจ้งอันเนี้ยมันเป็นข้อเท็จจริงนะครับเพราะว่าคนที่ต่อเข้ามาทางผมม,มีหลายคนที่ถามผมในเรื่องนี้ว่าถ้าเขาแจ้งแล้วเขาจะเดือดร้อนไหมเขาจะโดนฟ้องกลับไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมอันนี้ผมก็บอกจริงๆว่าอยากให้ทุกคนออกมาเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเองยิ่งออกมาได้เยอะมันก็เป็นพลังที่ใหญ่ในการที่จะไปสู้กับตรงนี้ได้นะครับ อ,อ,อากาะน,นั้นนีามา้มันมีข้อมูลว่ามีคนไปข่มขู่เขามีแบ็คแพนเจเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับพี่หนุ่มได้รับข้อมูลตรงนี้อ,อันนี้ผมอขอตรงนี้ได้ไหมสําหรับตอนนี้นะครับผมฝากชาวบ้านที่ดูอยู่ใครที่มีข้อมูลนะครับว่ามีคนมาข่มขู่ท่านนะห้ามท่านไปแจ้งความหรือมีอะไรก็แล้วแต่ท่านส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมจะลื้อไอ้คนที่ขู่ด้วยนะใครกล้าใครปากดีตอนนี้ข่มขู่ผู้เสียหายถ้าส่งมาให้ผมเดี๋ยวผมลื้อด้วยนะครับนะแล้วก็ผมขอยืนยัน พวกผมนะครับนะไม่ไม่ได้มาเป็นขบวนการไม่ได้รับเงินใครแล้วก็ไม่เรียกรับเงินใครด้วยของผมเคลียร์ไม่ได้นะครับผมยืนยันตรงนี้อะไรอยากฝากบอกบอสทอนใหม่ไหมครับเวลานี้นะครับนะผมอยากให้บอสทอทั้งหลายนะครับมีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยประกรณ์วันนี้เกิดเรื่องขึ้นแล้วเขากล้าที่จะออกมาเผชิญหน้ากับประชาชนกล้าที่จะมาเจอหน้าชาวบ้านนะครับนะผมเห็นคลิปเลยนะผมนี่เป็นผู้บริหาร วันนี้ไงไกลมาเป็นลูกจ้างประชาสัมพันธ์นะใครที่พูดนะครับวันนี้ก็อยากให้มีความเป็นลูกผู้ชายเหมือนคุณบอยปกรณ์นะครับนัดเจอได้ผลกระแสนัดเจอได้นะครับจะที่อื่นก็ได้จะที่อื่นก็ได้มีอะไรบอกรอดพอนไหมฮะครับมีอะไรฝากบอกบอสพอนไหมฮะถ้าเขาดูอยู่ก็เออเราคงได้เจอกันเร็วๆนี้นะครับก็ไม่ว่าจะทางด้านไหนก็ตามแต่คืออันดับแรกก็คือเห็นบอกว่าอยากจะมาออกโขนวันนี้ผมติดต่อไปแล้วนะครับถ้าเป็นไปได้ ก็วันนี้ถ้าจะมาได้ก็จะดีผมรออยู่นะครับผมรอรออยู่นะครับแล้วก็คงจะต้องฝากถึงว่าอยากให้เยียวยาผู้เสียาหายเป็นอันดับแรกนะครับ <c oughs> คุณคงรู้อยู่แล้วละ่ะฮะผ่านกฎหมายคุณคงบอกอยู่แล้วครับจริงๆแล้วเนี่ยอย่าเพิ่งมาบอกเลยครับว่าเอ้ยผมไม่ผิดผมถูกผมอยากให้คุณออกมามองงผู้เสียหายก่อนและที่สาคัญที่สุดผมในฐานะตัเองก็เป็นพรีเซนเตอร์เหมือนกันนะครับผมคงต้องกลาบเรียนแบบนี้ผมเองเนี่ยก็มีน้อง อย่างบอยหรืออย่างกันเองก็เป็นเป็นเป็นน้องๆนะที่อยู่ในวงการเดียวกันคนอยู่งานเดียวกันเนี่ยผมก็ยังยดิมคาเดิมนะครับว่าอันไหนที่มันไม่ถูกไม่ควรก็หยุดซะไม่ได้หมายถึงเงการนะไม่ถึงคนอื่นๆที่กําลังมีมีเรื่องราวแบบนี้เกิดขึ้นอยากให้เช็คให้ดีๆการเป็นพรีเซนเตอร์ enter, คือการนําเสนอครับว่าสินค้านี้ดีสินค้านี้สุดยอดเลยนะครับเราคุณสามารถซื้อได้ที่นี่ที่นี่แต่ไม่ได้หมายความว่ามาลงทุนกับสินค้านี้นะครับลงทุนกับสินค้าีคุณจะได้ผลตอบแทนกลับไปอันนี้ไม่ใช่พรีเซนเตอร์นะ เพราะฉะนั้นทุกสิ่งทุกอย่างประเด็นไปอยู่คุณเป็นพรีเซนเตอร์หรือไม่เป็นประเด็นอยู่ที่เจตนาครับว่าเจตนาเนี่ยคืออะไรหลักของกฎหมายอยู่ที่เจตนาก่อนนะลองไปดูตรงนี้ก่อนนะครับทีนี้เป็นกําลังใจให้กับหลายๆคนที่กําลังถูกแช่งข้อกล่าวหานะก็เป็นกำลังใจในฐานะที่เราก็อยู่ในวงการเดียวกันนะครับแล้วก็ทําผิดก็ว่าไปตามผิดเท่านั้นเองครับตั่เป่พิการครับเาคนหนึ่งเมื่อเช้ามีการเปิดเผยฟึิงเสียงปัญหาล่าสุดกับชายที่อ้างว่าเป็นบอสพอลกับ กับเสียงปริศนาเสียงนีมีการเจรจาต่อรองว่าถ้าเกิดว่าพอให้เนี่ยพอสามารถหีิมได้เลยขอแค่ดูแลไม่ทราบว่าได้ฟังคลิปเสียงนี้หรือยังครับยังเลยฮะผมฟังแล้วอ๋อพี่นุ่มีฟังแล้วไบ้างครับพี่ก็รู้สึกว่าผมไม่แน่ใจว่าเป็นเสียงคุณพอจริงหรือเปล่านะต้องบอกงี้ก่อนอันดับแรกก็ต้องบอกว่าก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับเขาด้วยเพราะวันนี้เขาจะบริสุทธิ์หรือไม่บริสุทธิ์จะผิดหรือจะถูกเนี่ยต้องรอสารพิพากษาก่อนเราคงไปบอกไม่ได้ว่าเขาตอนนี้เขาเป็นคนผิดนะหรือเขาเป็นคนถูกเราพูดไไม่่่่ด้แแตทีีนนวั เรารู้อยู่แล้วว่าเขาถูกกล่าวหาแล้วนะฮะตำรวจเองยังไม่ได้มีการแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องรอส่วนที่ว่าจะมีใครมาเคลียร์หรือเขาไปเคลียร์ใครหรือให้ใครมาเคลียร์ก็ต้องบอกว่าผมก็เชื่อว่าคดีใหญ่ๆนะฮะที่มันเคยเกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยสุดท้ายผมก็เห็นว่าไปเคลียร์มันก็ไม่ได้เป็นผลอะไรนะครับเพราะอะไรเพราะว่ากระแสะสังคมเนี่ยแหละครับประชาชนเนี่ยแหละครับจะเป็นตัวหลักเป็นตัวยืนนะฮะต่อให้เคลียร์ยังไงจะใหญ่มาจากไหนแต่ถ้าถ้ากระแสะประชาชนแบบลุกขึ้นมาในการที่จะขอความเป็นธรรมผมเชื่อว่าสุดท้ายก็ ไอ้เรื่องเคลียร์มันมันไม่ใช่ประเด็นแล้วสุดท้ายก็ต้องบอกด้วยบอกว่าไอ้ที่มาเคลียร์จะดูดิดน้องดิดนิ้วเนี่ยมึงไม่ใช่ทานอสครับทำไม่ได้ถ้าเป็นคลิปเสียงที่ไม่ได้มีการตกแต่งหรือตัดต่อในอยา่างใดเราอยากจะฝากไปบอกอะไรกับคลิปเสียงปิดสนานะที่คุยกับคนที่เป็นพอไหมฮะมาถึงยังไงนะคปนกรีอ่ะเป็นกรณีอ่ะถ้าถ้าเสียงนั้นเน,นี่ยไม่ได้เป็นเกิดจากการตัดต่อจริงๆหรือเกิดจาก็ถ้าไม่ใช่จริงๆก็อยากคุณพอพอพอกมาชี้แจง ว่ามันมาจากไหนนะฮะว่ามันใช่เสียงคุณหรือเปล่าผมว่ามันเรื่องมันก็ตรงไปตรงมามันมีมันมีคุณถูกกล่าวหาคุณแค่ต้องออกมาแก้ข้อกล่าวหาเท่านั้นเองครับเอานะโอเคครับคุณนะครับขอบคุณนะครับนี่ดอกคุณมีความบ่นสิบไปเลยเรียบร้อยแล้วนะครับมีการทีอพลายเราจะมีการผ่านต่อเสียง 为。